ที่เราบอกว่าปล่อยไอออน ใช่ แต่ถ้าเรามีแค่เป็นเส้นลวดไม่มีแหลมๆจะเกิดเต็งก็จะเกิดฝุ่นเกาะไม่ได้ฆ่าเชื้อ ใช่แต่พอมีแหลมๆปุ๊บเนี่ยมันจะปล่อยไอออนด้วยแล้วฆ่าเชื้อด้วยนะครับ ไอ้ตัวนี้คือป้องกันผลไม้สุกก่อนกำหนดคืองี้เราส่งมะม่วงเนี่ยไปอเมริกา 25% จะสุกระหว่างทางเพราะมันใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่ง เราก็ให้เขาฟังเพลงไปเขาก็จะไม่สุกไปเป็นอีกเป็นอาทิตย์
ฟังเพลงเหรอครับ
ฟังเพลงออกัสติกไปใช่ นี่ก็เป็นเครื่องฆ่ามอดนะที่เล่าให้ฟัง ไหลตั้งขนาดนี้เลยเพราะไอ้ตัวนี้มัน5 ตันต่อชั่วโมงในการฆ่า
ตรงไหนอาจารย์
นี่ไงเห็นนี่คือข้าวนี่เห็นขาวๆเลยไหลลงมาเนี่ยจากไซโล
อ๋อข้าวไหลตรงนี้นะอาจารย์
ใช่ คนที่เอาสารหนูออกจะเป็นทางฟู้ด
ครับ
แต่พอออกเสร็จแล้วมีความชื้นเยอะมาก 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ และทำยังไงจะเอาความชื้นออกก็มาให้เราดีไซน์
โอเคอันนี้เอาความชื้นออกนะเพราะสารหนูไปแล้ว
อันนี้เป็นไมโครเวฟ ใช่เรา คนเอาออกนั่นคือทางฟู้ด
เขาใช้ทั้งเคมีเอาออก
ใช่ใช่ใช่แล้วก็มันมีความชื้นมาก็ให้เราช่วยออกแบบ ทำข้าวแข็งให้เป็นข้าวนุ่ม เพราะว่าการที่จะทำข้าวแข็งให้เป็นข้าวนุ่มมีวิธีเดียวเลยคือตัดต่อ คือข้าวก็จะยิ่งนิ่มขึ้นไอ้ไชน่า แต่ขึ้นแข็งก็จะนิ่มขึ้นมาอีก 50% ถ้าเป็นหอมมะลิซึ่งนิ่มอยู่แล้วก็นิ่มหนักเข้าไปอีก
แล้วมันทำไงครับเครื่องนี้ทำ
ใช้คลื่นเข้าไป
โอ้โห
นี่คือแก้โอโซนอันนี้คือห้องทันตกรรมเลย แต่ไอ้ตัวนั้นไม่ต้องแก้เพราะมันออกหลังคาเลยใช่ ของผมเนี่ยเป็น Center of Excellence ทางด้านของ Wave Application เลยก็คือ Electromagnetic นะ อันนี้คือ Electromagnetic นะครับก็คือ Field and Wave คือสนามไฟฟ้าสนามแม่เหล็กนะครับ wave ที่ออกไปเนี่ยเมื่อเราจ่ายกระแสเข้าไปในเส้นลวดเนี่ย แล้วถามผมเอามาทำอะไรนี่คือแอปพลิเคชันใหญ่สุด นะพอ wave ที่มันออกไปเนี่ยมันเป็นสนามไฟฟ้ากับสนามแม่เหล็กผมดึงสนามไฟฟ้าเอาไปทำ induction heating ผมดึงสนามแม่เหล็กสนามแม่เหล็กไปก่อนเป็น induction heating ผมดึงสนามไฟฟ้าไปทำ dielectric heating นะเพราะฉะนั้นอันบนนี่ที่เกี่ยวกับโลหะทั้งหมด อันล่างที่เกี่ยวกับโลหะทั้งหมดเป็นการให้ความอันนี้คือจุดเริ่มต้นของเรานั้น อะไรอย่างไม้เนี่ยเราก็ให้ความร้อนได้โดยหลักการของ dielectric heating โต๊ะอลูมิเนียมพลาสติกแต่ถ้าเป็นพวกโลหะก็จะเป็น สนามแม่เหล็ก เพราะฉะนั้นเนี่ย wave ที่ออกไปเนี่ย field and wave เนี่ยมันมีทั้งสนามไฟฟ้าสนามแม่เหล็กนั้นเราแอปประยุกต์ได้ทั้งคู่เลยนะครับเราเลือกเอามาใช้เริ่มแรกที่เราได้เป็นเนี่ยเราเน้นในเรื่องของการให้ความร้อน แต่ถามว่าเอาความร้อนไปทำอะไรอย่างเครื่องข้าวมอดข้าวอย่างเงี้ย มอดข้าวตัวมอด ไม่ใช่เป็นโลหะเป็นอะโลหะเพราะฉะนั้นตัวค่ามอดข้าวก็จะต้องเป็นเทคโนโลยีนี้ นะครับผมต้มน้ำนะฮะทำหม้อก๋วยเตี๋ยวเนี่ยผมก็ใช้เทคโนโลยีบนเพราะเป็นโลหะเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นโลหะเป็นอะโลหะเราจัดการได้หมดด้วยเทคโนโลยีของ Field and Wave อันนี้นะครับแล้วก็คือเราต้มอย่างนี้คือขดลวด เนี่ยอันนี้คือเราพันขดลวดรอบถังเลยถังนี่ใหญ่มากนะจุประมาณ1 ตัน เรา heat ทั้งถังเลยก็คือเป็นการพัน dielectric ที่ใหญ่ที่สุดไม่เคยใหญ่ขนาดนี้อีกแล้วไม่เคยมีอันนี้คือเราดีไซน์ได้นะอันนี้ก็อบข้าวนะ ข้าวจะไหลมาแล้วก็หมุน เพื่อจะ heat ข้าว สำหรับอันนี้ก็คือต้ม น้ำสระไว้น้ำนะครับไอ้นี่คือเครื่องที่เราต้ม คือที่เราเนี่ยเน้นขนาดใหญ่นะเพราะว่าเราคิดว่าขนาดเล็กๆเนี่ยมันมีคนทำอยู่แล้วนะแล้วก็สามารถหาซื้อได้จากเมืองจีนเยอะแยะ แต่พอเป็นเทคโนโลยีเฉพาะขนาดใหญ่ขนาดเจาะจงเนี่ยเราถึงจะทำ นะเราจะทำเราถึงจะทำ ถ้าอันนี้เป็น dielectric heating ใช่ไหมครับ dielectric heating ก็อย่างที่บอกก็คืออะไรที่เป็นอะโลหะเรียกว่าอะโลหะก็แล้วกันนะอันนี้ก็คือพวกตระกูลค่ามอดทั้งหลายอันนี้ค่าข้าวเป็นกระสอบเลย เข้ามาอันนี้คือความร้อนที่เกิด อันนี้ก็เป็นไมโครเวฟนะอันนี้ก็เป็นอย่างที่บอกว่าโลกในอนาคตเนี่ยจะไม่มีโรงงานไหนมาผัดข้าวในโรงงานแล้วเพราะว่ามันจะไม่ผ่าน GMP เพราะนั้นมันจะมีรถ Delivery มาเลยชักตกเย็นเนี่ยพนักงานก็จะกดเลยว่าวันนี้ผมจะกินผัดกะเพรากินนี่อ้าวบริษัทก็จะรู้เลยว่าบริษัทโรงงานกอไก่มีผัดกะเพรา500 กล่องมีข้าวผัดปู10 110 กล่องอะไรเนี่ยเช้าก็จะมาเลยก็จะเข้าไมโครเวฟปึ๊บพนักงานก็เอาไป เพราะว่าอันนี้ก็คือที่ผมรู้ก็คือบริษัทมาหาผม แล้วก็เล่าให้ฟังว่าแบบนี้ เพราะในยุโรปเป็นแบบนี้หมดแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นพวกเครื่องข้าวหม้อข้าวนะครับอันนี้คือเป็นเครื่องหม้อข้าวไอ้พวกนี้เป็น direct heating นะที่เราทำนั้นส่วนใหญ่ที่เราทำเนี่ยอย่างที่บอกคือเราจะมองเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะ